ลูกจะเป็นอิสระได้ พ่อแม่ต้องรู้จักมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ปัญหาที่มันดูเหมือนจะไม่เป็นปัญหาเลยเนี่ยมันคือการที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับที่ตัวลูก ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ถ้าลูกทำตาม ลูกเชื่อฟัง เราจะมีความสุข ซึ่งไม่ผิด ถ้าลูกไม่เชื่อฟัง แล้วลูกทำสิ่งที่มันไม่ดี เราจะเสียใจ มันก็ไม่ผิดเหมือนกัน การที่เราเอาความรู้สึกของเราไปแขวนไว้ที่ลูกเนี่ยมันยากมากๆ ในการที่เราจะคอยสนับสนุนหรือคอยช่วยเหลือเขา ไม่ต่างจากการจมน้ำครับ เมื่อเราจมน้ำสิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน แล้วถ้าเกิดเรายังเป็นเหมือนคนที่จมน้ำอยู่ แล้วเรายังช่วยตัวเองไม่ได้ เราจะไม่มีทางที่เราจะช่วยลูกของเราได้เลย ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะทุกข์หรือว่าสุขกับลูกเราได้ เรามีความสุขแล้วเราก็ทุกข์ได้ แต่เราต้องออกจากความรู้สึกนั้นให้เร็ว เพื่อที่ว่าเราจะสามารถกลับเข้าไปช่วยลูกของเราได้ คุณพ่อคุณแม่บางท่านที่คิดว่าเป้าหมายของชีวิตตัวเองตอนนี้ มันคือการเลี้ยงดูลูกให้เขาประสบความสำเร็จ ให้เขาได้มีความสุข คอยสอนเขาหรือแก้ปัญหาให้กับเขา เป็นเพื่อนกับเขา ผมอยากจะบอกว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เป้าหมายนะครับ สิ่งนั้นคือหน้าที่ของพ่อแม่ เป้าหมายของพ่อแม่มันก็ควรจะมี เป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณสามารถไปทำมันได้แล้วเนี่ย ความสำเร็จนั้นมันจะส่งไปยังลูกของคุณได้ด้วย นั่นควรจะเป็นเป้าหมายของคุณ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเป้าหมายของเรา เป้าหมายชีวิตของเราไปแขวนไว้ที่ลูก มันก็จะไม่ต่างกับการที่เราเอาความคาดหวังทั้งหมดของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่เขา แล้วความสุขความทุกข์ของเรา มันจะกลายเป็นขึ้นอยู่กับลูกของเราเพียงคนเดียว แล้วเราจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะช่วยเหลือลูกของเราได้เลย